ใส่ไปเลย เรียบร้อยค่ะ แกงของเฮามื้อนี้
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะมื้อนี้สาวนิดค่ะพาพี่พาน้องมาแกงเห็ดเนาะค่ะที่เห็ดเฮาค่ะพี่น้อง เป็นเห็ดเผิ่งเขาเนาะค่ะ หลายคนก็เรียกร้องมาเนาะตอนนี้อยากเห็นสนิทแกงเห็ดเอาโอเคค่ะมื้อนี้จัดไปค่ะพี่น้อง นี่เห็ดเผิ่งเฮาหามาได้มื้อนี้เนาะค่ะ อันนี้เฉพาะเผิ่งเขาค่ะเผิ่งหวานสนิทก็แยกไว้ต่างหากเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิแกงเป็นเห็ดเผิ่งเขาเนาะจ้ะมีวิธีการแกงจังไดกะไปรับชมกิมน้ำสันนิดน้ำสันนิดได้เลยจ้า เครื่องแกงกับผักเฮาก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้อง เป็นเครื่องแกงพริกหอมกระเทียมเนาะค่ะ เกลือเล็กน้อยจ้ะแล้วก็เป็นตะไคร้เนาะค่ะ ส่วนผักก็จะเป็นผักสมม่วงเนาะค่ะ หรือว่าชะม่วงเนาะ คนไทยเขาจะเอิ้นชะม่วงค่ะ แล้วก็ผักอีตูค่ะ ไปไปแกงเห็ดกับซานิจ้า น้ำก็เดือดได้ที่แล้วเนาะค่ะเราก็จะใส่เครื่องแกงลงไปเลยจ้ะ สูตรมันบ้านเด้อค่ะพี่น้อง ใบชะม่วงค่ะ บางคนบ่มักส้มก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะ ปรุงเครื่องเด้อค่ะบาดนี้ ผงนัวจ้ะ อืมเหลืองงามเนาะ
อู้อายหวนๆชวนรับประทานมากเลย
เบิ่งขาไหม <laughs> ขาเป็นขาค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาร้าเด้อจ้ะ
น้ำนัวนี่ขาดบ่ได้เด้อ
ขาดบ่ได้เนาะแกงอีสานเฮาเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่มความหอม เพิ่มความอร่อย
เอ้ยเบิ่งดอกนี่พี่น้อง
อื้อ ผู้ใดสิโชคดี
ปล่อยนี่แล้ว <laughs> แต่ละขาแต่ละขาเว้ย
เข้าปากลมมานะ
ล้มบ่เหลีย
ว่าของแซ่บนี่บ่เหลือเลยมา
อืมอ่าสักข้าวค่ะ เติมน้ำปลานิดนึงค่ะ
เหยาะ
พอหอมหอมเนาะ
ๆแม่น
อืม เครื่องปรุงเข้ากับซ้ำนี่ค่ะนี่เฮ็ดเพิ่งเขาเนาะไอลักษณะของเพิ่นจ้ะต้มจังใดก็บ่แล้วถ้าบ่บาน <laughs> ถ้าอยากบานไปทางชราภาพเพิ่นจะเปื่อยแน่ค่ะนี่ดอกนี้อยากบานแน่
อืม
แต่ว่าถ้าดอกตูมเพิ่นนี่โอ้ยแข็ง
อืม
งามค่ะพี่น้อง
ขาขาวปานเม็ดข้าวเนาะ
อืมเต็มปากเต็มคำเด้อจ้ะมื้อ
เอ้ อ ปากบ่ ปากบ่ใหญ่ก็สิเฮ็ดให้ใหญ่ได้เดะนี่
เอ้ยแซ่บ ขั้นตอนสุดท้ายของเฮาเนาะค่ะก็คือการใส่เม็ดแมงลักค่ะพี่น้องโอ้ไม่ใช่ ใบแมงลักค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของเรา ใส่ไปเลย
หอมเลยตอนนี้
แมงลักหรือว่าไผ่ตูเนาะค่ะเพิ่มความหอมความน่ากินของแกงค่ะพี่น้อง โอ้ยเสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงของเฮามื้อนี้ ไปไปกินข้าวนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ นะสะอ่อนเนาะดอกเห็ดนี่อ่อนๆเลยค่ะ
เต็มปากเต็มคำไปแล้วเนาะ ใหญ่ๆไปเลย
อืมพี่น้อง ตั้งเนื้อเลยเสร็จ
ชิมให้เบิ่งเด้อ
เย็นเลยเนาะ
อืมบ่ฮ้อนดอกปากนะอ้าใหญ่ๆ
อย่างนี้ อย่างนี้เสียงความอร่อยบ่
น่ะ
อืม กึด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 
เวลาชิมนี่เราหลับตานี่มันหมายถึงหยังหมายถึงว่า
ฟินค่ะฟินค่ะ
ฟินนะ
อืม
ได้รสชาติใช่ไหม
อืมอืม
อืมอันเดียวก็พอ
อืม
อืมอันเดียวก็พออันเดียว
บ่เต็มปากเต็มคำค่ะพี่น้อง
เอาเออเอายัดอ่า
ตักเอาหลายๆดอกเลย
เอาละสิเบิด
อืม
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 อิหยังอื้อๆ
ก็หยุดก่อนไง อ่ะ
อืม กึดๆดีขนาด
สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะสามีก็ได้มาแกงสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะค่ะตามคำเรียกร้องเนาะจ้ะเป็นการแกงเห็ดผึ้งเขาค่ะพี่น้องได้ถ้าชอบถ้าใช่ค่ะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์สามีน้ำเด้อค่ะสามพระลุยลุยตรงไม้ค่ะพอการคลิปหน้าจ้าลุ้นเฮ็ดไปน้ำกันเนาะค่ะมื้ออื่นจันทร์สิมานบ่สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
เยี่ยมนำบ่
เอาสวัสดีค่ะ สวัสดีด้วย <laughs>
<laughs>